ก็เช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชงกาแฟกินกัน เสร็จแล้ว นี่ ได้แล้ว กาแฟของฉัน กาแฟของฉัน กาแฟของฉัน
แล้วจะดำเนินการยังไงคะในส่วนนี้เยอะไหมคะพื้นที่ในส่วนที่บวม
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยอร่อยแถวนี้นะ แต่ว่าไม่รู้มันปิดไปหรือยัง เพราะว่ามันสามโมงเย็นแล้ว ไป ไปกัน เธอ ฉันเจอเหมือนเขาจะเป็นยูทูบเบอร์สาย vlog เขาเดินใหญ่เลย เมื่อกี้ลืมชูสองนิ้วใส่เขา <laughs> นี่เขาติดในกล้องแน่นอน <laughs> เหมือนจะยังเปิดอยู่ ว้าว ร้านยังเปิดอยู่จ้า นี่ร้านนี้ ร้านยังเปิดอยู่นะ มันจะสี่โมงแล้วอะ คิดว่ามันปิดแล้ว
เอาอะไร
เอาเส้นเล็กค่ะ
จ้ะไก่ใช่ไหมคะ
ไก่ค่ะ
จ้ะ
เอาเล็กพิเศษไม่งอก
จ้ะ
ครับ
เด็กขี้เกียจไปหมดจ้ะ
ครับ
ตอนนี้มันมีแต่แต่เนื้อเนื้อไก่ด้วยเนาะ
ครับได้ครับ
จ้ะ
เดี๋ยวต้องมาเอาเองปะ
ไก่ได้
เล็กธรรมดาแล้วก็เล็ก เล็กเล็กไม่งอกพิเศษ
จ้ะ ธรรมดาไม่งอก ขอบคุณจ้ะ อันนี้ไก่ตุ๋นมีแค่นี้รับไหม
ใช่
ใส่ได้นะ
ครับผม
มีแค่นี้เหรอครับ นี่พิเศษนะ
ครับ
กินธรรมดาไม่อิ่ม
ว่าจะ ว่าจะสั่งไปเลย
มันก็สั่งไปเลยนะถ้าสองอ่ะจะได้ต่อเนื่องกันไปเลย
อ่าพิเศษ
โอเคเดี๋ยวขอเดี๋ยวขออีกถ้วยหนึ่งนะ
จ้ะ
ครับ
อันอีกอันหนึ่งธรรมดาใช่ไหมลูกใส่งอกได้นะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ไก่ตุ๋นเหลือนิดนึงว่าเอาไหม อันนี้เอาไหมได้นะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
มีแค่นี้เหรอลูก
ทีแรกนึกว่าจะหมดซะแล้วนึกว่าจะมาไม่ทันแล้ว
จ้ะ
เยอะจัง อ้วนสั่งอีกอันไปยังอ่ะ น้ำอยู่ไหนวะ นี่น่ากินไหมอ้วนอร่อยเปล่าอืม ร้านนี้อร่อยอยู่แล้วแต่วันนี้ผักเรามาช้าเนื้อผักไม่เหลือแล้ว ที่จริงจะมีผักให้ใส่เยอะมาก อืม ดีมาก แม่ค้าน่ารักปะขายได้เลยลูกไม่เป็นไร อ่ะ ถือคนมาขายเขาเยอะวะ เขาดังอยู่นะ
ทุกคนเชื่อป่ะเราเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากขนาดที่ว่า
มาก
เรากินได้ทุกวันสามมื้อก็ไม่เบื่อ คนรอบข้างบอกว่าโลกนี้ถ้าไม่มีอาหารอย่างอื่นมึงก็อยู่ได้พึ่ง <laughs> แล้วก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนี้อร่อยมากเธอ เอาจริงๆร้านเนี้ยปกติอะบ่ายหนึ่งบ่ายสองอะก็หมดแล้ว นี่เรามาเกือบสี่โมงก็ยังเหลืออยู่อีกนิดหน่อยก็ยังโชคดี ถ้าจะว่าด้วยเรื่องก๋วยเตี๋ยวนะ เราอิจฉาคนฝั่งธนมากอะ เขามีลูกชิ้นแคะเกือบทุกร้านเนอะก๋วยเตี๋ยวของฝั่งธนน่ะ แต่แถวเนี้ยหาลูกชิ้นแคะไม่มีเลย แล้วลูกชิ้นแคะคือ the best ของลูกชิ้น แล้วราคาก็ถูกกว่าแถวที่เราอยู่มากอะเราอยู่ฝั่งนี้นะ
แล้ว
เราอยู่ฝั่งตะวันออก ฝั่งธนนี่เขาเรียกฝั่งอะไรวะ ฝั่งใต้หรือฝั่งอะไรไม่รู้เออ แถวนั้นน่ะอาหารอร่อยเยอะ ร้านเก่าแก่เยอะ แล้วก็ โอ๊ย เราเคยไปหาเพื่อนแล้วแบบไปกินร้านแถวนั้นน่ะ จิ้มเอาเลยว่าแบบจะกินอะไร อร่อยทุกร้านจริงๆที่เราเคยกินมา แล้วเราเป็นประเภทที่แบบร้านที่ฮิตๆต่อแถวกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย เราจะไม่ค่อยกินนะ เรากับแฟนจะชอบไปแบบร้านที่แบบ เฮ้ย ทำไมร้านนี้ไม่มีคนวะ ลองไหม เอาจริงๆนะ เราลองทุกร้านที่ไม่มีคนที่ไม่ดัง ก็อร่อยทุกร้านแถวนี้จะให้อร่อยแบบเกือบทุกร้านก็น่าจะเป็นอาหารญี่ปุ่น
แต่ถ้าเป็น
อืม เราจิ้มร้านไหนก็อร่อยเหมือนกัน แต่อาหารไทยอาหารตามสั่งทำไมต้องติดหวานด้วย เราไม่เข้าใจ หรือว่าเราไม่เป็นคนกินหวาน ก็ไม่รู้เนาะ แล้วตรงข้างบ้านเรานี่จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวไก่อีกร้านนึง ซึ่งอร่อยเหมือนกัน เดี๋ยววันหลังจะพาทุกคนไปกินกัน เออ อันนี้เป็นกากไก่นะ กากไก่ปะวะ ที่เขาเอาไปเจียวน้ำมันออกอะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นของเด็ดของร้านนี้เลย มันจะกรอบๆ เหมือนเป็น rare item ของชามอะ เก็ตปะ ของชามก๋วยเตี๋ยวอะ แต่เสียดายวันนี้มาถึงแล้วผักเขาหมดหมดเลย เราไม่ได้กินผักเลย ปกติเขาจะวางผักไว้ให้เยอะมาก มีโหระพา มีมะระ มีหลายอย่างอะ เออ ทุกคนมีร้านก๋วยเตี๋ยวในใจร้านไหนมาเม้นบอกเราบ้างนะ เราชอบกินมาก เดี๋ยวเราจะไปตามรอยทุกคนบ้าง มาเม้นคุยกันบ้างก็ได้นะเธอ เราเหงา ปกติอะ ถ้ามีใครมาเม้นอะเราจะดีใจมาก แต่ว่าปกติก็ไม่มีใครมาเม้น เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มทำเนอะ แต่ต่อไปนี้เราจะลงให้บ่อยขึ้น เราจะทำเป็น everyday vlog นี่เรากลับมาทำก็เพราะว่าเราอยากเอาชนะตัวเองเนอะ เราจะทำทฤษฎี ยี่สิบเอ็ด วัน เราจะลงให้ได้อย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด คลิป วันเว้นวันก็ยังดี ทำ vlog มันก็ดีนะ เหมือนมันเป็น memory ของเราอะ บันทึกไว้ว่าวันนี้เราทำอะไร เราเคยทำอะไรมาบ้าง ผ่านไปอีก ห้า ปี สิบ ปี เราก็จะกลับมาดูได้เนอะว่า เฮ้ย วันนั้นเราเป็นแบบนี้ วันนี้เราพัฒนามาถึงไหนแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน ถ้าจะเป็นกำลังใจให้เพิ่มอีกนิดนึงก็กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ
ได้ดูเสร็จไม่ได้ ลูก ก็แค่ปลูกไปเราไปปลูก ขายลูกต่างชาติ น้าแดงเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเขาก็รู้ทฤษฎีเรื่องต้นจากการปลูกทุเรียน การดูแลเขาก็ไม่รู้เรื่อง
หมดเรียบอร่อยมาก ชามที่สองไม่ใส่พริกด้วยเหรอ น่ากินมาก กินอิ่มแล้วนะคะกำลังจะเดินกลับบ้านแล้ว แฟนเราเดินเร็วมาก เออเมื่อกี้เจอยูทูบเบอร์แบบเป็นสายแบบน่าจะเป็นสาย vlog มั้ง แต่ vlog ยังไงวะ เดินเร็วชิบเป่งเลย คลิปนี้เราก็ลากันไปด้วยบรรยากาศยามเย็นของกรุงเทพที่ ฝนกำลังจะตกนะคะ แล้วก็มี พี เอ็ม สองจุดห้า ประปรายวันนี้เบาลงแล้วนะ เดี๋ยววันหลังถ้า พี เอ็ม สองจุดห้า หนักๆ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูว่ามันมัวขนาดไหน วันนี้บายบายนะคะ